มงฟอสีแดงหามเงิน สีแดงขาวคือกาหารมีลานี เพื่อให้เราสาลาชน แห่งตน ที่เพื่อให้ไทยเรานี้ได้ทรงปอง หันความหมายสีขาวสาขาวสดก็คือ หมดมนทินสิ้นมนมองสีน้ำเงินเด่นกะไลไม่มี รอง คือเราต้องก้าวหน้าไปจนใหญ่โตมงฟอแปลว่าปุ่มบนภูเขา มาพวกเรา มาช่วยกันร่วมร้องมงฟอร์ดยืนยงขอจงผิดโย นำสู่เรยง นำทางสว่างเอ่ย โย ไทยโย ไทยโย
เมื่อมงฟอร์ตที่เรารักแล้ว ตอนนี้เราก็อยากจะขอเชิญบาเดอร์ที่เรารักขึ้นมากล่าวอย่างสักเล็กน้อย เพื่อกับหมู่เฮานะครับ อันถ้าบาเดอร์บาเดอร์อัน เดินช้าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไปหาบาเดอร์เองดีกว่าครับ เพื่อความสะดวกนะครับ เอาเก้าอี้
เอานั่งเลยเหรอ ไม่ไม่เป็นไรยืนไหวยืนไหว
ครับขอปรบมือบาเดอร์ของเขาเลยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อายุเจ็ดสิบเจ็ดไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือ
ครับครับครับไม่เป็นไร
เราอ่อนอายุสิบเจ็ดมาได้
ใครๆถามเราต้องตอบว่า อายุยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครบร้อย
อีกยี่สิบสามถึงร้อยนะ
เอาเก้าอี้
เอาวันนี้ก็ขอสวัสดีพวกเราทุกคนนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากที่เห็นพวกเรามาร่วมงานรุ่นอย่าง สมัครสมานสามัคคี กัน และเพลินที่วัด เราได้ข่าวว่ามีเพื่อนเราคนหนึ่งที่มาจาก นู้นมาจากอะไรอ่ะ เจ็ดสิบเจ็ดแล้วความจำมันไปเที่ยวไปเดี๋ยวเดียวก็กลับมานะ แม่เสลียงอยู่ในจังหวัดอะไรเหรอ อ่ามาจากแม่ฮ่องสอน พระเอิญวันนี้ เขาเป็นวันเกิดเขาเนาะ แล้วมีใครบ้างที่เกิดในเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้เพื่อนก่อนเนาะ เอาพวกเรา ถ้าพร้อมก็เชิญ นะครับอ่าโอเค เราเราขอเริ่มกับคนที่เรารู้จักก่อน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เดี๋ยวตอนหลังจะมีร้องวันเกิดให้หลายๆคน อ่ะขอบคุณพระเจ้า ที่ให้เราเกิดมาแล้วได้มีโอกาสมาพบกัน หลายคนพอพูดถึงไม่ได้กิมเพงแล้วก็จะพูดถึงไม้เรียว แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ใช้ไม้